สวัสดีค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ออเดอร์ด้านหลังเพียบเลยนะคะอุ้ย ยุ่งเหยิงมากนะคะ เลิกงานมาก็ต้องมาแพ็คกาแฟนะคะ ส่งให้ลูกค้าขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่สั่งออเดอร์มานะคะ เตรียมนะคะ สวยผอมทันสงกรานต์แน่นอนนะคะ ไม่หิวนะคะ ไม่ทานจุกจิกนะคะ อิ่มตลอดวันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะลดหุ่นอย่างเร่งรัดนะคะ แบบด่วนๆเลยนะคะ แนะนำให้คุณลูกค้านะคะ ทานเช้า1ซองแล้วก็บ่าย1ซองนะคะ ไม่เบลอไม่ตาค้างแน่นอน ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ยังไงก็นอนหลับแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลย ไม่มีสารอันตรายนะคะ กาแฟของเรามีอย.นะคะ ส่งออกต่างประเทศแล้วนะคะ ขายที่เยอรมันแล้วเรียบร้อยนะคะ ดีค่ะ ดูกันเลยออเดอร์เข้ามารัวมากเลยนะคะ ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ ออกกันเป็นวันละ 200-300 กล่องกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับกาแฟตี้ตรงนะคะ เป็นกาแฟที่คุมน้ำหนักแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการที่จะบีบหุ่นให้ลดลงนะคะ 1 เดือน 5-8 กิโล หรือบางคนฟาดไปที่ 1 เดือน 10 กิโลนะคะ ก็รีบสั่งเข้ามานะคะ ของเหลือไม่เยอะนะคะ ถ้าอยากผอมสวยทันสงกรานต์รีบๆนะคะ ตอนนี้กำลังทำการแพ็คของจัดส่งให้ลูกค้าที่ต้องการที่จะมีหุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่ทันสงกรานต์นะคะ แบบเมามันกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ขออนุญาตไปแพ็คของช่วยครอบครัวก่อนนะ ดุเดือดเมามันมากเลยนะคะ ขายมันมากนะคะ กาแฟที่ตรง ลูกค้าสั่งเยอะมากนะคะ และลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ ตอนนี้กำลังแพ็คของนะคะ ส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์วันนี้เลยนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าออเดอร์จะเยอะมากแค่ไหนนะคะกำลังยุ่งกันเลยนะคะ ตอนนี้แพ็คของส่งลูกค้าแบบด่วนมากๆเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะออเดอร์เพียบเลยนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ขายดีที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ฝั่งนี้จะเป็นชุดโปรนะคะ 4 กล่อง 4 กล่องทานได้ 1 เดือนเต็มเลยนะคะ ลูกค้าสั่งมาเยอะมากๆเลยนะคะ ทาน 1 เดือนเต็มแล้วลด 5 ถึง 8 กิโลบางคนฟาดไปที่ 10 กิโลเลยก็มีนะคะ แล้วสำหรับลูกค้าที่ต้องการทดลองนะคะ ก็นี่เลยคนละกล่องไปก่อนเลยนะคะ สามารถทดลองได้ถ้าดีซื้อซ้ำได้เลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กาแฟตี้ตรงขายดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าใหม่ทางเพจออนไลน์นะคะ ลูกค้าสั่งเยอะมากๆเลย สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังแพ็คของกัน วุ่นวายเลยนะคะที่บ้านขายของ กาแฟขายดีมากนะคะ ขายดีมากๆ ขายดีมากจริงๆนะคะ ก็โปรโมชั่นดีมากนะคะ 1 กล่องนะคะสำหรับชุดทดลองนะคะ ใครที่อยากทดลองทานดูนะคะ ว่า 1 กล่องลดกี่กิโล ปกติแล้วจะลดอยู่ประมาณ 1-3 กิโลนะคะ ถ้าใครทาน 1 กล่องนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ 2 กล่องขึ้นไปเราส่งฟรีนะคะ แล้วก็จะมีชุดโปรทาน 1 เดือนเต็มเดือนเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะสามารถลดน้ำหนักได้ 5-8 กิโลเลยนะคะ บางคนก็ลดยังไม่ถึงเดือนลดไปตั้ง 7-8 กิโลเลยก็มีนะคะ ลดน้ำหนักดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กาแฟที่ตรงขายดีมากนะคะ ลงเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยจ้า อะไรอะลูกป๊าป๊ากับอาอามกำลังแพ็คของส่งอยู่อ้าวพี่อาตงจะช่วยเหรอลูก อ๋อ แพ็คกาแฟส่งลูกค้านะคะลูกนะ ออเดอร์เยอะมากเลยวันนี้ทำกันดึกๆเลย ลูกก็ไม่ยอมนอนนะคะ ขายดีมากนะคะ ชุดโปรวาเลนไทน์นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะทดลองก่อน 1 กล่องนะคะ ลด 1-3 กิโลนะคะ หรือว่านะคะ เป็นโปรจัดเต็มเดือนเลย 4 กล่องประหยัดมากนะคะ ปกติราคากล่องละ 390 บาท ถ้ารับชุดโปร 1 เดือนนะคะ 4 กล่องรับไปเลยแค่ 1,296 บาทส่งฟรีนะคะ ทานเต็มเดือนลด 5-10 กิโลแน่นอนนะคะ อาตงครับยังไม่นอนเหรอบ๊ายบายก่อนลูก อาตงแพ็คของก่อนนะเก่งจังเลยพี่อาตงมาช่วยป๊าป๊ากับอาอามแพ็คของเหรอลูก ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวนะคะออเดอร์เยอะมากๆนะคะ ต้องรีบจัดส่งให้ลูกค้าครบทุกบ้านนะคะ ขายดีมากๆโปรวันวาเลนไทน์ อาตงก็ออกมาช่วยแพ็คของด้วย นะคะ จัดส่งให้ทุกบ้านเลยออเดอร์ออกล้นๆเลย300กว่ากล่องนะคะ ขายดีมากๆเลย โอเคพี่อาตงก็เก่งมากๆเลยมาช่วยแพ็คของด้วยนะครับ ดูออเดอร์แต่ละวันนะคะ ออกเป็นร้อย ร้อย 200 กล่องนะคะ ขายดีมากๆนะคะ โปรทาน 1 เดือนจัดเต็มมากๆนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ กาแฟตี้ตงนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักอยู่ ทักแชทมาได้เลยจ้า แพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ออกไปที่ 300 กล่องนะคะ โปรนะคะ ทาน 1 เดือนนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ 4 กล่องนะคะ แค่ 1,296 บาท ลดน้ำหนักได้ตั้ง 5-8 กิโลเลยนะคะ ขายดีมากๆเลย กาแฟตี้ตงนะคะ รีบๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ ตัวช่วยดีๆ กาแฟลดน้ำหนักนะคะ แนะนำเลยกาแฟตี้ตงลดหุ่นได้เร็วมากๆนะคะ รีดน้ำหนักออกได้เร็วมากๆเลยนะคะ บางท่านแค่ 3 อาทิตย์ลดไปแล้วตั้ง 9 กิโลนะคะ ไม่เชื่อลองนะคะ อย่าให้ใครหลอกได้นะคะ กาแฟตี้ตงนะคะ 1 กล่องบรรจุ 12 ซองนะคะ ทานต่อเนื่อง 1 เดือนเห็นผลทุกเคสแน่นอน สนใจรีบทักแชทนะคะ โปรดีมากๆเลยสำหรับเดือนแห่งความรักนะคะ ล้นๆกันไปเลย ส่งครบทุกบ้านแล้วนะ พรุ่งนี้จัดส่งด่วนให้จ้า